ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี 8นะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับวันนี้ กล้วยหลายอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องกันหลายเดี๋ยวสิลงไปสืบเบิ้งราคานะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เหลือหลายปันไดครับอานั่น
เดี๋ยวมันตัว
แม่แม่ลูกว่านั่น
ก็มาลง
แม่ลูกหลายปันไดครับอาจวบนั่น
อยากได้11ไอ้จบขายถึกว่าซั่น
ของถึก11แท้บ่เดี๋ยวนี้พี่น้องวัด โอ้โอ้ระวัง
ลูกนี่ละ11นั่นน่ะ
11,000
ห้องซื่อๆก็อีกก็ขาย
ห้อง ผมทีมงานหอยจวบนะครับระวังนะครับตั้งบุญนะจวบ ตัวจุงอยู่นี่เดีย
อันนี้
ฮะ
14,000
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่อาจวบระวัง ว่าคู่นั้น 11,000 14,000 ครับทีมงานหอยจวบนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดมื้อนี้นะ มา3ตัวว่า
10 ตัว
10 ตัว
หัวกันลงรถเนี่ยมันขายจักตัวอยู่
ว่าจะมาหอด
หัวก็ฮอด รถติดแถวซะ
โอ้ผมก็หาจอดรถมองไกล ระวังนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ว่าบ่เป็นเสียก <laughs> แต่เด้อพี่น้องหลายกักหลายแน่มื้อนี้ ครับผมอาจารย์ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
096 402 7723
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับอารบกวนนะครับกำลังอยากขาย ว่าอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับทุกเสาร์วันเสาร์ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับโอ้มื้อนี้หลายหลาย
กูก็เศร้าเลยให้โลกอะกูแห้งเสียเงิน ยอมเสีย1,000จริงๆว่ะ ผมยอมเสีย1,000
ลูกเต้าเล่าไผล่ะป้อนนี่
เทพมงคล
ลูกหยังก็
เทพมงคล
ลูกเทพมงคลราคาห้องหลายบันไดยี่ป้อนนี่
87
88 หมื่น โอ้พี่น้องในตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง เอาไปใส่เห็ดอนาคตความพันธุ์ได้บัวนะครับนี่80,000ห้องไว้ให้ตอนนะครับโอ้ฝนก็ตกจะฟ้าตกเด้อฝนมื้อนี้ ผมตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับ โอ้ย ผสมได้ไปยี่ปานี่ ผสมได้แล้วนะ โอ้ใกล้สิออกแล้ว นะครับ
ไปแล้ว
ในตลาดซื้อขายโคกระบือนะครับฝนตกแล้วเรียบร้อยโอ้ยตายตาย กำลังต่อรองกันเยอะ
ไป67
อีพ่อสะดวกให้เบอร์โทรพ่อแม่พี่น้องบ่ อีพ่อมีเบอร์โทรบ่ เดี๋ยวว่าเป็นหยังอีพ่อเดี๋ยว นี่ครับหากพี่น้องสนใจนะครับ ใส่ใหญ่ๆเอาไว้เฮ็ดพอพันธุ์ในประเทศไทยเฮาไว้
ขายถึงว่าขายถึงคน คนก็ขาย
<laughs>
ซื้อตัวนี้มันธรรมดาได้เนี่ยตัวเงินตัวทองนี่มันธรรมดาได้นี่ ตายมันแท้ อันนี้มันสาวใหม่ง่ายแต่ว่า มีพอเอ้ย นี่อ๋อ
แม่065 013 9 9107นะครับลูกโชคมงคลเนาะเอ้ยลูกหยังก็พ่อ ลูกเทพมงคล
รถเขานี่บ่
ห้องไว้จักหมื่นก็พ่อ ห้องไว้80 80,000นะพ่อนะลูกเทพมงคลนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮา ใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนมากผมก็จิประจำอยู่ตลาดร้อยเอ็ดมื้อนี้หมานแล้ว
มาอยู่
มาจากทางไหนครับพ่อ
มาจากเกษตรครับ
อ๋อเกษตรบ้านเฮานี่ตอนอยู่บ้านไหน
อยู่ เขาฮอลดี
อ๋อบ้านเขาหอน
พยัคฆ์เขตต่อพยัคฆ์สุรินทร์
ครับผม ตัวนี้ขายแม่ลูกบ่พ่อ
แม่สาว
โอ้แม่ลูกนี่ขายเป็นไดพ่อ
18,000 18,000
แม่
ซื้อมา40,000
<laughs> นี่นะ ครับผม ซื้อมา40,000ขายไป18,000ว่าสันนี่พ่อว่า พี่น้องทางบ้านเขาหอฤดีนะครับ จบจริงในสนามนะครับจบจริงในสนามเนาะ พ่อกำลังโทรศัพท์อยู่ ลองเบิ่งกับแม่สาว มีราคาเปิดไว้ฝากพ่อแม่พี่น้องบ่นะครับ เป็นว่า18,000
คือ
ถึงยังอีพ่อซื้อน้ำบ้านบ่
ซื้อน้ำบ้าน
เออจังแม่สาวแม่สาวก็ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
ขาย
8,500
ขาย18,500
ครับ
น้ำบ้านก็ซื้อเนาะพ่อเนาะ
ซื้อ
เดี๋ยวผม
ทั้งขายครับ
ทั้งซื้อทั้งขายถ้าพี่น้องอยากได้ให้อีพ่อหาให้
ครับผม
แล้วก็อยากขาย
ยินดี
ครับผมถ้าอยากขายก็โทรมาถ้าอยากซื้อก็โทรมาเบอร์นี้เอาผมขอเบอร์นี้พอ
088
ครับผม
704 3533ครับ
ครับผมมันมานี่พ่ออีพ่อชื่อหยังก่อน
ชื่อเด่นครับ
พ่อเด่นนะครับ
ผู้ใหญ่เด่น
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมขังในบุกบ่แตกเลยนะครับ เดี๋ยวคอยเล่มไปข้างนอกก่อน <laughs> ไอ้อีพ่อถามมาราคาหยังวะท่าน
120,000พอ
120,000ลูกเต้าเล่าไผกับไอ้
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ้มพันล้าน120,000พี่น้องความสูงหลายเป็นไดครับไอ้
147ครับ
147นะครับ147ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ
2 ปี 9 เดือน
2 ปี 9 เดือน โอ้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 2 ปี 9 เดือน ความสูงหลายเป็นไดครับไอ้นี่147นะครับผมต้องถอยออกมาไกลๆเสียงบ่ชัดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าขันอยู่ใกล้มันบ่เห็นเต็มตัว นะครับ ตัวดีๆงามๆมีราคานะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตากไว้50แล้วครับ
<laughs> สูสีเกือบท่วมหัวผมเลยไอ้นี่ ลูกเบิ้มพันล้านนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด ทุกเช้าวันเสาร์ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามานนะครับควายเนื้อควายงาม ถูกใส่ทุกราคาเลยนะครับเมื่อนี้ผลงาน ใส่เป็นพอพันธุ์ได้ไปก่อนครับ
อะไรครับ
ขึ้นทับได้ไป
กำลังอีกขึ้นครับพอดี
กำลังที่ขึ้นเนาะ
แมน
ครับผมเอาห้าพ่อแม่พี่น้องสนใจ บ่
เฮ้ยเมียดิครับดิ
กล้วยแม่บ่
เฮ้ยเมีย
แม่ม ลืมเบิง ใหญ่อีหลีกำลังจะขึ้น เอาผมขอเบอร์แน่ไอ้บัดเนี่ย
080ครับ
ครับผม
757 7937ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ลูกเต้าเราไผพวกบัดเนี่ย
ปุ๊บอาจารย์ถามไหม
พวก บ่ถามงัวได้บ่แม่นถามคนไอ้ควาย
เอา
<laughs>
หมู101
จังว่าไปใส่หมูร้อยเอ็ดหรอนี่ราคาห้องห้อยฟุก
28,000
28,000นะเอาองค์นะ
ลูกหมู101ครับ
กับลูกหมูร้อยเอ็ดจังว่าบัดนี้บ่อยู่น้ำควายบัดนี้กลายเป็นลูกหมูร้อยเอ็ด <coughs> แต่ว่าเพิ่นว่าต่ำพันล้านก็ให้ลูกดีเด้ ครับผมทีมงานอาหมูนะครับห้องไว้ให้พี่น้องต่อ ในตลาดซื้อขายก็กระบือร้อยเอ็ดนะครับทุกเสาร์วันเสาร์มื้อนี้ห้อยฟุกมาแล้วนะครับเก่งห้อยฟุกนี่ ว่าเป็นลูกหมูพันล้านแซวกันเล่นนะครับหมูร้อยเอ็ด แต่ว่า
แล้วจะยิงลูกมันไทยนะครับ
เอาองค์เอามาจากโตมื้อนี้
เอาแม่ใหญ่ครับนี่แน่นะครับขายออกไปนำนะครับ
ครับผมแม่ใหญ่หลายปานใดเอาองค์พาผมไปเบิ่งนี่
แม่นี่ครับ
ครับผมสองโตเลย <laughs> กับทีมงานเอาองค์นะครับ ถ้าได้กล้วยงามนี่ แม่สาวคือแม่ทอง
แม่สาวครับผม
แม่
พอท่านได้ผ่านครับ
ผสมพอได้ไหมอ่ะ
สมของงานบักกันจิกอุทัยครับ
บิ๊กอุทัย
ครับผม
ครับผม สายเข้มกับสิลูกบิ๊กอุทัยนะครับบิ๊กบอสพวกบิ๊กบอสบิ๊กบุรีรัมย์นะครับบิ๊กอุบล ครับสายประกวดเลยนะครับ แม่นี่ได้จักมือจักเดือนแล้ว
ได้ประมาณ10 กว่ามื้อครับบ่ถึง20
ครับผมราคาห้องเดียว
ผมเปิดไป75,000ครับ
75,000นะครับ ครับ ราคานี่คือสิบ่ทันรับประกันทองดอกนะอาองนะ
ท่านได้ผ่านครับ
ครับผม ผู้เอาไปก็ขอให้ผ่านนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านกับบ่ได้ราคานี่เนาะอาเนาะ
ครับผมครับ
แม่สาวท้องบิ๊กอุทัยหอยโอ่งนะครับ อาผมขอเบอร์เนี่ย
093
ครับผม
075
ครับผม
3380ครับผม
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับอาครับให้ลูกหลานไทยทำน้ำกันนะครับนึกถึงควายงามนึกถึงหอยโอ่งเลยนะครับ